We'll see ya. Have fun.
อืม
โอ้หนาว
อืม
หนาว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 ไปเข้าไปแล้ว
อ่า
โดดโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับครับข้างล่างครับล่างข้างล่าง
อ่ะอีกครับนี่นี่เอาเอาลองลองโดดไปหน่อยดิลองโดดไปหน่อยดิ
ถือนี่ถือนี่
โดดโดดโดด
โดดไปได้เหรอ
เดี๋ยวเราขึ้นมาเองเนอะขึ้นมาเองเนอะ
โอ้ไม่ไหวแล้วครับ
เอาขึ้นมาได้ไหมอะ
ได้ไหมได้ไหม สโนว์เยอะมาก
ขึ้นมาได้เหรอ
ได้ได้ได้
อ่าอ่า อาหารต่อไปละ
ฮะโอเคโอเคหนาว
วิดีโออยู่นะ
ตอนนี้อยู่ยอดเขาครับ โอกาส
ลองถ่ายเป็นวิดีโอมา
นี่นี่นี่วิดีโอเออนี่หายแล้วนี่
เอาถ่ายแล้วกัน เออ
ได้ได้ได้ snow กำลังตกครับ say hi หน่อย say hi คนเมืองไทยหน่อย
อ่าที่ snow กำลังตกก็ได้ขึ้นมาถึง ยอดที่ว่า คนขึ้นมาถึงจุดที่เขาสร้างไว้เพื่อสไลอ่าเขาเรียกว่า สไลด์ลงไปข้างล่างเนาะ นี่จุดเริ่ม snow
ดูสวย
จะงามนะครับต้องขึ้นมาถึงนักแกมกับประมาณอ่าสิบกว่านาทีกว่าจะขึ้นมาถึง
โอเค
ประมาณ
โอเคครับผมครับครับ
อ่า